เอาเพื่อนมาชุบในวงเสียงหายแล้วเสียงหายแล้ว
เปิดกูดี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  ไปช่วยไปช่วยเอ้ยไปนอกวงก่อนไปนอกวงไปนอกวงไปนอกวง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  นอกวงนอกวงนอกวง
รอให้กูไปเปิดรอให้กูไป
เอออย่าโดนเปิดอย่าเปิดนอกว่ะเออ
หามึงถึงแลนมึงหายหัว
เอออย่าโดนเปิดเออเอออย่าโดนเปิด
เฮ้ยมึงมึงฟังกูนะมึงฟังกูนะกูไม่ได้กลัวกูไม่ได้กลัวมึงเลยไม่เปิดแล้วเปิดกูรออยู่นะเว้ยกูรออยู่นะกูรออยู่นะเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรกูรออยู่นะกูรออยู่นะ กูฟังกูนะมึงต้องมันหน้าเยอะมึงต้องมันหน้าเยอะฟังกูมึงต้องมันหน้าเยอะเว้ยขยะไปเลยมึง เป็นเหี้ยอะไรมันหน้ามากก่อนมันหน้ามากก่อนเป็นเหี้ยอะไรมึงกลัวมึงเหรอขยะ เดี๋ยวเว้ยกูรออยู่เว้ยเปิดเดี๋ยวเว้ยกูรออยู่เว้ย รออยู่เว้ยกูรอฟังกูนะ
พี่เดี๋ยวมันสยองนะพี่
รออยู่เว้ย รออยู่เว้ย
พี่อย่าโดนเหี้ย
Bangkok City baby.
เอาเพื่อนดิเอามาเอาเพื่อนดิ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 
บางครั้งมันก็ลำบากแต่เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปก็เพราะว่าทุกๆสิ่งกูทำมันออกมาจากใจหวังว่ามันจะเติมไฟให้กับประเทศไทย She a rock star and I'm a motherfucking rap star. Number one two three four ที่กูใช้ชีวิตยังก็เป็นฮีโร่เดี๋ยวมันเอากูเป็นไอดอลเพลงกูเป็นไวรัลคนก็ respect me bro everywhere I go yeah they know yeah they know why oh เรียกกูตัวตึงไทยแลนด์ไม่มีใครแทน I came from the low กูทำให้เด็กแว้นอยากแรปอะทำให้เด็กแก๊งอยากแรปอะแต่มีสิ่งหนึ่งกูอยากแนะว่าเวลามาเขียนแรปไอ้ซ้ำอยากแคปนะกูมากับโซนโนโฟ
ตลกเฮียไอ้สัตว์มาดิไอ้เด็กเฮีย
รอให้มาเปิดซิวนอนทำเหี้ยอะไร มึงรอให้มาเปิดแล้วมึงนอนทำเหี้ยอะไร มึงรอให้มาเปิดแล้วมึงนอนทำเหี้ยอะไร
ไปกันที่ไปไปไปคุยแก๊งกากไอ้สัตว์กูบอกให้นะการันตียังไงกูก็ชนะไอ้น้องกระจอกไอ้เหี้ยเลยกูบอกให้นะการันตียังไงกูก็ชนะไอ้น้อง
ลงแล้ว ไอ้ไอ้นี่นะเว้ยโฟโฟกันนะเว้ยไม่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 ติดประมาทนะรู้ว่าฝั่งมันอ่อนนะไม่ติดประมาทนะอุ้มศพไวๆอุ้มศพไวๆชุบเพื่อนชุบเพื่อนให้เยอะเล่นดูนะดูดูเพื่อนเนี่ยว่าเล่นกันตรงไหนอะเล่นกันเป็นโซนนะไม่เล่นแยกไม่ไปหลุดนะมันอุ้มศพได้ไม่เหมือนใน airdrop อย่าติดประมาทเลย มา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 เอาไรตัวไปสู้ เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
เพราะว่าทุกๆสิ่งกูทำมันออกมาจากใจหวังว่ามันจะเติมไฟ
ฟรีไปน้องอุ้ยหัวโคตรแข็ง เล่นกลางไฟให้ไหวเล่นกลางไฟให้ไหว อะไรน้องอุ้มศพอุ้มศพนี้อุ้มศพนี้อุ้มศพนี้มันชุบเยอะมันชุบรถเยอะ เฮ้ยลงไปดิลงไปดิแอร์จู่จ้าจ้าจู่จ้าจู่จ้าจ้า ไอ้อุ้มศพออกมาอุ้มศพออกมาอุ้มศพออกมา เฮ้ยไอ้โฟกเสียงหายไปไหนไอ้โฟกไอ้โฟกเสียงหายไอ้โฟกเสียงหายไอ้ตัวแซะไอ้ตัวแซะตัวแซะเสียงหายเอ้ยอยู่นี่ ตายไอ้โฟไอ้ตัวแสนนี่หว่าไอ้ตัวกระจอกตัวกระจอกเอ้ยใหญ่ใหญ่ขอไปต่อดิเอ้ยลุงเบิร์ดหมวกหมวกดำดิลุงเบิร์ดหมวกดำดิ ไอ้ไอ้นี่ใครเนี่ยไอ้โฉไอ้โฉวะเนี่ยไอ้โฉวะเนี่ยไอ้โฉวะเนี่ยเฮ้ยลุงเบิร์ดจู่จ้าจ้าจู่จ้าจู่จ้าจ้าจู่จ้าจ้าเพื่อตายเอ้ยจ้าจ้าแอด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 ตายไอ้น้องไม่ไหวไอ้ลุงเบิร์ดดิจู่จ้าจ้าจู่จ้าตายเฮ้ยเอาเอาไว้นี่ ตายไอ้เหี้ยไม่ต้องตามหากูไม่ต้องตามหากู ตายไม่ต้องตามหากูกูวินโซติกตัวคอไฟออฟไลน์ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้น้อง อย่าทีบดิ ตาย นี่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 มามามานี่ไงนี่บ้าไอ้นี่บ้าอีนี่บ้านี่นี่มานี่มา อีเสาตัวเนี้ยตัวปากดีเลยกระจอกบอกบอกผู้หญิงแก๊งกูตัวชุบมึงทำเหี้ยอะไรได้บ้างมึงทำเหี้ยอะไรได้บ้างเดี๋ยวกูเอาไอ้โฟกก่อนไอ้โฟกอยู่ไหนไอ้โฟกอยู่ไหน พี่หลังระวังพี่หลังเล่นไปเล่นไปเล่นไปสายเยอะมากสายเยอะมากสายเยอะมาก
เล่นเลยเล่นเลย
ตายดิ ตายดิ ตายอีกดิเอาศพกักอีกเอาศพกักบ้านมัน เฮ้ยมันตายเนี่ย เจอเพื่อนกูเพื่อนกูชอปเปอร์แสน
เจ็บมากเจ็บมากนะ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 
อีเว้ย
อย่าไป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 
คุยอะไรอ่ะยัดคุยอะไรยัดคุยอะไร
เฮ้ยเอาเพื่อนก่อนดิ
Backtracking on these few years, trying to figure out what I
มึงจำได้
แม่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 
เหี้ยอะไรอ่ะอาจารย์พูดดิเหี้ยเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเหี้ยแบบเหี้ยอะไร
แม่หมอสัตว์
เหี้ยแบบเหี้ยอะไร
มึงก็ขอพูดมา
ตายดิมึงตายดิมึง
ตายสัตว์ตาย
ตายไปไอ้เหี้ยกูอ่อนให้สองไฟแต่มันคุยไอ้เหี้ยกูอ่อยไก่ไอ้น้องกูอ่อยไก่ชนชนชน
ตายเพื่อนตายเพื่อนได้เพื่อนตายเพื่อนได้เพื่อนตายเพื่อนได้
Like you and I just let you walk right out of my life. After all I was, still stuck around, stay by my side.
เอาเอาตีตายไหมน่ะตีตายไหมน่ะตีไม่ตายดิตีไม่ตายดิตีตีไม่ตายดิร้อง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 ดิ
Right, 'cause without you in my
ลุมยาดิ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 
So
ตาย
Mister
ชนชนชน
หลันไปหลันไปหลัน
Mister Lonely, I have nobody.
On my own. Been all over the world, ain't never met a girl that could take the things that you've been through. Never thought that
กันกูดิกันกูดิกันกูดิ
Run and I would be out chasing.
พี่ชุบให้น้องไปเล่นเลยไปเล่นเลยพี่ชุบให้น้อง
In the globe I'd rather be. Ain't no one in the globe I'd rather see than the girl of my dreams that made
ไปสัตว์มีอะไรไหนเอาเพื่อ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 นนี้ชุบเพื่อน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 
กูฟังกูนะเพื่อนมึง
แล้ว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 ตายไหวที่ไหนไหวที่ไหนไหวที่ไหนแย่งศพมาแย่งศพมาแย่งศพมาหมดไอ้ยินกูได้ให้หมดปิดสกอร์ชิวๆเว้ยปิดสกอร์ชิวเอ็ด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 จู่จ้าจ้าจู่จ้าจู่จ้าเอ้ยระวังหัว
จู่จ้าจ้าจู่จ้าจ้าแย่ศพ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 
เฮ้ยลุงบอดี้มันชุบลำมันชุบลำลุงบอดี้เฮ้ยเฮ้ยกูขอโทษเลยที่ทำเป็นแฟนมึงผิดหวังเนี่ยกูขอโทษเลยที่ทำเป็นแฟนมึงผิดหวังเนี่ยปิดสกอร์ไปออฟไลน์วินร้อยจบป่ะจบป่ะจบป่ะออฟไลน์วินร้อยเว้ย
ไม่
ไม่มีฝี
เหี้ยไม่เคยชนะเหี้ยไม่มี
ไปรวมแล้ว
เอ้ยแป๊บนึงนึงกูขออีกยกหนึ่งในในกฎบอกบอกว่าห้ามบัฟใน airdrop อีอีควายนี่ยังบัฟหลุดอยู่เลยใน airdrop
โอ้โหนี่ตัวหลุดนี่หว่าไอ้นี่ตัวตัวตัวหลุดนี่หว่าตัวบัฟหลุดเลยนี่หว่า
นี่ครับอีเหี้ยอีควาย
ไอ้ขอบไปมึงนะ
ชนะสองวินดีใจ
แก๊งมึงมีปลาสองเมนูปะเนี่ย
เหี้ย
มาพี่
จะนึ่งก็นิ่มจะทอดก็กรอบเนี่ย
โอ้โห
อเกนจูอเกนจ้าอเกนจูจ้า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 ตายตายเฮ้ยลงไปดิลงไปดิลงไปดิสวยสวยสวยเล่นไปเฮ้ยเพื่อนตาย
Yo,
ตาย
yeah. Goes out to all my players out there, man. You know,
ตายเอาเพื่อนนี้
got that one good girl, dog, that's always been there, man.
ตายเอาเพื่อนอีกเอาอะไรเอาเพื่อนอีก
Then one day she came
กลับมาเล่นกับเพื่อนนี้กลับมาเล่นกับเพื่อนนี้ตายตายตาย
This my girl was
เอาเพื่อนนี้
Could have sworn I was dreaming, for her I was fiending, so I had to take a look.
ตายอีกตายอีกไม่ตะโกนแข่งนะครับเอาเพื่อนหน่อยเอาอะไรช่วยเพื่อนหน่อย
Cause ever since my girl left me, my
ตาย
crashing and I'm so
ตายตายสอง
Mister Lonely.
I have nobody
ตาย
to call my own girl. So lonely, Mister Lonely. I have nobody to call my own girl. Can't believe I had a girl like you and
ตายสองตายสองเอาเบอร์นี้เอาเบอร์นี้เอาเบอร์นี้เล่นได้เล่นได้มาเล่นลงกูมาเล่นลงกูเล่นได้รีเพื่อนเยอะๆรีเพื่อนเยอะๆรีเพื่อนเยอะๆอุ้ยโทษว่ะ
Yes, I broke your heart, baby, you a good girl, and I
ตายเกิดมาก็ตาย
really wanna make things right, 'cause without you
ตายไม่ตายนี่หว่าหัวโคตรแข็ง
so long,
หัวแข็งจัด
Mister
ตายโอ้ยเลือดหมด
I have nobody
เฮ้ยกลับมาเล่นได้เว้ยเล่นได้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 
So long,
เอาเพื่อนนี้เอาเพื่อนนี้
Mister
ตายอะไรตายไม่ตัดดิไม่ตัดดิ
My own baby. Been all over the world, ain't never met
ตาย
things that you've been through. Never
เอาเพื่อนนี้เอาเพื่อนนี้เล่นตรงกลางเล่นตรงกลางเล่นตรงกลางไว้เล่นตรงกลางไว้
would be out chasing you. 'Cause ain't nowhere in the globe I'd rather
ตายเอาเพื่อนนี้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 มาตรงกลางหน่อยมาตรงกลางหน่อยมาตรงกลางมาตรงกลางหน่อยมาตรงกลางหน่อยตายเฮ้ยเฮ้ย
I have nobody.
ตายช่วยอยู่ช่วยอยู่ระวังหัว
Mister Lonely, I have nobody. My own girl. Never thought that I'd be alone.
เฮ้ยชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนนี้ตาย
Stop playing, girl, and come on home.
เอาเอาดิเอาดิเอาดิกูกูบุได้ทีร้อยบุได้เว้ยสวยตายเฮ้ยลั่นลั่นจัดลั่นจัดลั่นจัดเฮ้ยลุงมาดิลุงมาดิลุงมาใส่ดิจ้าจู่จ้าจ้าจู่จ้าจู่จ้าจ้าลุงมาดิจู่จ้าจ้าจู่จ้าจู่จ้าจ้าตายเปล่าตายเปล่าตายเปล่ากูตายเปล่ากูตายเปล่ากูตายจู่จ้าจ้าจู่จ้าเอปาลาบูลูไปเรานูไปเรา